พระองค์ทรงเลี้ยงดูเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ ปี และเขาไม่ขาดสิ่งใดเลย เสื้อผ้าของเขาไม่ขาดวิ่น และเท้าของเขาไม่ได้บวม พี่น้อง พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะดึงมาจากตอนที่ชาวอิสราเอลได้เดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะช่วงเวลา สี่สิบ ปีนั้น พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูคนเหล่านี้ในถิ่นทุรกันดารตลอด สี่สิบ ปี พวกเขาไม่ต้องเลี้ยงสัตว์ พวกเขาไม่ต้องปลูกผักหรือทำอะไรเลยนะคะทุกวันจะมีอาหารตกจากฟ้ามาให้พวกเขาได้รับประทาน เมื่อพวกเขาต้องการทานเนื้อสัตว์ พระเจ้าก็ให้มีนกคุ่มนะคะมาเป็นเนื้อสำหรับพวกเขานะคะตลอดช่วงเวลาที่เดินทางนะคะเสื้อผ้าของพวกเขาไม่ขาดเว้นเลย แม้กระทั่งรองเท้านะคะก็ไม่ขาดนะคะเท้าก็ไม่บวม หมายถึงว่าพระเจ้านั้นดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะถึงแม้ว่าพระเจ้าก็จะบอกว่าพวกคนเหล่านี้เป็นคนที่ขี้บ่นไม่เคยรู้จักในการขอบคุณพระเจ้าเลย มีแต่บ่นบ่นบ่นเรื่องพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะเดินทางในเวลาสิบกว่าวันนะคะแต่เขาจะต้องเดินทางอยู่ถึงสี่สิบปี เพราะว่าพระเจ้าต้องการสอนเขาว่าให้เขารู้จักในการขอบคุณพระเจ้านะคะแต่พระเจ้าบอกว่าพวกเขาช่างหัวแข็งมากนะไม่เคยขอบคุณพระเจ้าเลยนะเอาแต่บ่นอย่างเดียว แต่ถึงกระนั้นนะคะพระเจ้าก็ยังทรงดูแลเขา พวกเขาไม่ได้ขาดสิ่งใดเลยนะคะพวกเขาอาจจะไม่ได้กินของอย่างที่เคยเป็นทาสที่อียิปต์นะสิ่งที่พวกเขาคิดถึงก็คือหัวกระเทียมหัวหอมแตงโมสิ่งสารพัดอย่าง ซึ่งพวกเขาจะต้อง ก้มลงไปเก็บนะคะพืชเหล่านี้เป็นพืชที่เกิดจากพื้นดินนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เก็บเกี่ยว พวกเขาจะต้องก้มตัว พวกเขาจะต้องนั่งลงตัดนะคะแต่ว่ามันเป็นเครื่องหมายของการเป็นทาสของการทำงานหนักนะคะตอนที่พวกเขาอยู่อียิปต์แน่นอนว่าพวกเขาอาจจะได้กินในสิ่งที่พวกเขาอยากกิน แต่พวกเขาตกอยู่ในความเป็นทาสถูกกดขี่ข่มเหงนะคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยมารซาตานนะคะมันก็ล่อลวงเราด้วยสิ่งที่ตาของเราอยากจะเห็นปากของเราอยากจะได้กิน แต่เบื้องหลังนั้นคือความทุกข์นะคะแล้วก็การถูกกดขี่นะคะถ้าพี่น้องเลือกที่จะเป็นทาสวิญญาณชั่วนะคะพี่น้องอาจจะได้ในสิ่งที่ขอ แต่พี่น้องก็ต้องเสียบางสิ่งไป พี่น้องเสียจิตวิญญาณ พี่น้องเสียเสรีภาพนะเพราะว่าวิญญาณเหล่านั้นจะกดขี่พี่น้องนะคะแต่เมื่อเรา เลือกให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมอยู่เหนือชีวิตของเรา เมื่อเราเลือกให้พระเจ้านั้นนำชีวิตของเรานะคะ แน่นอนว่าเราไม่สามารถทำในทุกสิ่งที่เนื้อหนังต้องการได้นะคะแต่ทางของพระเจ้านำไปสู่ชีวิตนะคะทางของพระเจ้านำไปสู่ความ สู่ชีวิตและความเจริญรุ่งเรือง พระเจ้าให้ชีวิต พระเจ้าให้จิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์สำหรับเรานะคะ พระเจ้าไม่ได้เอาสิ่งใดจากเราเลยนะคะ แม้ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าก็ยังมีพระคุณเพียงพอสำหรับเรา ที่เราจะมีชีวิตผ่านไปได้ทุกๆวันนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่พี่น้องเชื่อฟังพระเจ้า รู้จักที่จะขอบคุณพระองค์ พี่น้องจะได้มากกว่าความจำเป็นนะคะ ทุกสิ่งนั้นจะทวีคูณขึ้นนะคะ เหมือนที่พระเยซูขอบคุณพระเจ้าสำหรับขนมปังแค่ห้าก้อน แต่ขนมปังนั้นเพิ่มพูนสามารถเลี้ยงคนได้ ห้าพัน คน และยังมีเหลือเฟือนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับของการขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ การระลึกถึงสิ่งดีที่พระเจ้าทำเพื่อเรานะคะ มันจะเป็นประตู อ่า มันจะเป็นสิ่งที่ปลดล็อกนะคะ ให้เราได้รับพระพรอย่างยัดสันแน่นพูนและล้นนะคะ ให้เรารู้จักขอบคุณพระเจ้า เพื่อที่เราจะเดินไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น เพื่อที่เรานั้น อาจจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา อย่าเป็นคนที่ขี้บ่นนะคะ แต่ให้เราเป็นคนที่มี positive thinking นะคะ คือมีความคิดในด้านบวกอยู่ตลอดเวลา และรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรานะคะ พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลวหรือขาดแคลนนะคะ แม้กระทั่งในเวลาที่เราไม่ได้น่ารัก พระเจ้าก็ยังมีพระคุณที่พระองค์ทรงดูแลเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ